สวัสดีค่ะ ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ มื้อนี้เฮากะสิไปทริปทัวร์ทริปน่านนะจ๊ะเดี๋ยวจะดูเก็บบรรยากาศระหว่างทางมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะว่าทริปนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เออนี่เหลือไว้ให้เลยเพื่อน
ผมรู้แล้ว
ไม่ได้เหลือดิ
ไอ้น้องเอาไว้แบ่งให้มึงเลย
ผมรู้แล้วทำไมมันช้า
ใช่
ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะคะเราก็กำลังทานข้าวกันอยู่ค่ะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ที่พัก
พี่แนะนำเหมือนเดิมค่ะ
แหละคะ
ใส่ก็แค่ใส่ชุด
โอเคค่ะ
ไม่มีสัมภาษณ์เลย
เดี๋ยวค่อย
นี่นะคะ นี่ไงเสื้อเดิมเลย
โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะคะ
แค่ใส่เสื้อทับค่ะ
ค่ะสำหรับเมนูอาหารของเราวันนี้นะคะ อย่างแรกก็คือแกง คั่วกลิ้งไก่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลาบหมูค่ะ สวยงาม ตัวนี้จะเป็นผักมะระหวาน ใส่ไข่นะคะนึ่งปลา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไก่ทอดนะคะ ส่วนเมนูพวกนี้เราเตรียมมาเองนั่นก็คือ หอยนางรม ทรงเครื่องแล้วก็เป็นพวกปูอัดพวกนี้เราจะเตรียมมาเองนะคะนอกนั้นอุปกรณ์เขามีให้ทุกอย่างเลยจ้า
ให้ เบนซ์เบนซ์ซีเบนซ์เบนซ์ใหม่เลยครับเนี่ย
สั่งมาตอนไหนคะ
ฮะ
สั่งมาตอนไหนคะ
อะไร
แก้เมานี่ไง
ใช่คือ
สั่งมาตอนไหนคะ
คือถ้าซื้อที่
ทุกคนกินหมดแล้ว
ในตัวจังหวัดน่ะเป็นเรื่องง่ายนะ
อ่ะฮะ
แต่นี่ที่ดอยสกาด
น้องตุ้ย
แต่เรา
น้องตุ้ยไม่กินชา
signature
เพราะว่าตอนนี้
จัดให้ได้สดๆเลยนะสดๆเลยนะ
กินด้วย
น้องตุ้ยไม่ได้
กินด้วย ชอบกินแซลมอนมากกินด้วย
ตอนนี้ไม่สบายอยู่พี่ แขนดูนี่นี่ดูนี่ป่วย
ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่ฝนตกค่ะ ก็จะมีหมอกนะคะ เวลาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ5 ทุ่มค่ะ ดูสิคะหมอกลงมาแล้วค่ะ หมอกตรึมเลยแล้วตอนเช้า เดี๋ยวเราก็จะไปดู เราไม่ไปไหนค่ะอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เราก็จะดูลงบรรยากาศที่นี่เลยนะคะ ที่พักของเราค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตนะคะ พรุ่งนี้จะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าบรรยากาศที่นี่จะสวยแค่ไหนนะคะ รอดูพรุ่งนี้นะจ๊ะ คืนนี้ไปนอนก่อนจ้า โอ้สวัสดีค่ะทุกคน อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ วิวทิวทัศน์ตอนเช้าค่ะ สวยมากๆเลย บอกเลยว่าที่นี่มาไม่พลาดเลยนะคะ อยากให้มาค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เวลานี้ตอนนี้เวลา6 โมงเช้านะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ มองลงไปก็จะเป็นหุบเขานี่ค่ะ หมอกเขาจะมีตลอดเวลาเลยค่ะ ก็คือสายๆก็ยังมีอยู่นะคะ สวยค่ะ นี่ก็จะเป็นเบื้องหลังภาพสวยๆ ที่เราจะถ่ายกัน ปลาตุ
ส่งผม
เวลา6 โมง
เจ๊งน้ำลายขาดน้ำลาย เจ๊งขาดน้ำลายเจ็บปาก
นะครับบดกาแฟใส่นี้แล้วก็ดึงนี่ก่อนแล้วกดแฟนี้ก็น้ำร้อนแล้วน้ำร้อนใส่แล้วก็ตัวนี้
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
เจ้ารถติดออกไม่โทร
ดริปกาแฟนะคะ
คือ ต่อไปนี่จะแบบ
ทำท่ามกลางวิวสวยๆธรรมชาติ อันนี้ช่องปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ สุดยอดค่ะ ว้าวทดลอง โอ้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ร้อย
เดี๋ยวเรารอดูขั้นตอนต่อไปค่ะ
ดริปมีแต่ไอเห็น
แล้วก็น้ำร้อนใส่ก่อน
เอาน้ำร้อนใส่ก่อน ร้อนยัง
ร้อนแล้ว
นี่ต้องปลา ที่พากัน โอ้ยถ้าเกิดเป็นไอ้หนุ่มมันจะไม่กินชานะมันกินเหล้า
นี้ แล้วกดออกไป
เสร็จแล้วก็กากมากิน
ที่นี่มันอยู่เขตอุทยานไหมหรือคนละเขตกัน
นะครับ
ได้อยู่ในนี้มันได้อยู่เขตอุทยานไหมครับหรืออยู่คนละเขตกัน
เสร็จแล้ว
หรือว่าให้มันค่อยๆหยดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดแก้วใหญ่ได้แก้วเดียวนะ
ให้ตัวเองชิม
ไป
เราจะค่อยๆหยดไหม
ไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
หวาน
นี่ มันไม่ได้มีน้ำตาลเลยเนี่ย
เป็นไงบ้างรสชาติ
กลมกล่อมหอม
หอม รสกาแฟแท้
รสกาแฟแท้ รสชาติเหมือนบรันดีไม่ใช่
เบส
ครับ เสียจะเกี่ยว
แต่ก็ ไม่ขมนะ
เหรอหอมใช่ไหม
หอม
ครับ
เพราะขนาดเคี้ยวกินเม็ดนึงก็ไม่ขม
นี่เม็ดมัน
ถ้าคุณอยากกินขมคุณว่า
ที่นี่เขาต้องไปช่วยกันบ้านหมู่บ้านละคนเขาประกาศแค่คุ้มสองก็
บ้าง
ไอ้โหน่งมาไอ้โหน่งเปื้มอ่ะเพื่อนพี่ไม่กินจนว่ามันยังไม่มา
ที่นี่เป็นไงบ้าง
โอเค ผมต้องยอมรับเลยว่าบรรยากาศดีมาก สมแล้วที่ดันด้นขึ้นมาน่าน
แล้วที่พักที่นี่ล่ะ
ดีนอนหลับสบาย
อาหารการกิน
อาหารการกินโอ้โหไม่ต้องพูดถึงไปติดตามดูในคลิปเยอะว่าเยอะแค่ไหน
เอาอะไรมาก็ได้เก็บ
คือเราซื้อมาเสริมไม่ได้กินเลยกินแต่ว่าขนาดแซลมอนเรายังอายเลยเขายังจัดสวยกว่า วาซาบิเราไม่เก็บ
ใครหาแค่คุณวะ
คุณนี่หว่า
อันนี้กำลังถามว่าใครหาที่พักให้ใช่ไหม
กูอุตส่าห์ชงให้
เอาคุณนี่หว่าเอาผมรู้แล้วผมแกล้งยังไม่รู้ไง
ชงให้ตัวเอง
แล้วคุณไม่พาครอบครัวมาเลยครับ
เอาอีกแล้ว
ไอ้ ลูกยังเล็กอยู่
อ๋อ
มาเจอเชื้อโรคอย่างคุณเนี่ยผมกลัวลูกผมไม่รอด
ตามเลย
โอเคค่ะ ในส่วนของ EP แรกนะคะ จะขอ drop ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามใน EP ที่ 2 ค่ะ เรามาแบบมาตรการห่างไกลเอ้ยมาตรการแบบคุมเข้มนะคะ ทุกคนฉีดวัคซีนหมดแล้วนะคะ แล้วก็มาเหมือนกับว่าสนับสนุนการท่องเที่ยวของเมืองไทยที่นี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ EP ต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนนั้น ติดตามกันเลยจ้า กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
น้ำร้อนหมด
เพราะดวงอาทิตย์มันจะบีบลงมา
มันก็จะได้เท่านี้นะคะ น้ำร้อนมันหมด
ไม่รู้
อันนี้อันเก่าใช่ไหมคะร้านกาแฟอยู่นี่ค่ะ เททุกแก้ว อุ้ย หมดความสวยเลย
สีนี้ด้วยเหรอ
นี่แหละก็เมื่อคืนก็มานี่แหละ มาเลย
สีหวานแหวว
แต่ไอ้สมมันยังเชื่ออยู่นะเพราะมันได้กินชาอยู่
ติงติงติง
เอาเพลงลาบานูนอะไรก็ได้ ให้เข้ากับบรรยากาศหน่อย
ปุ๊บโอเคไหมคะ
ดีมากค่ะ ไม่หนาวไม่ร้อน
ไม่หนาวไม่ร้อนเนาะตอนเช้า
แล้วก็มีหมอกให้ดูด้วย
ใช่
กาแฟดริปเข้ากับ
อันนี้เจ้าภาพค่ะเจ้าของหาสถานที่นะคะ วิดีโอ
หมดแก้ว
ได้เรื่องนี้ไม่ฮิ
เอ้ย
ไอเนี่ย
ต้องบอกว่าเอา
ที่เขาบอกว่าไม่นี่มีนะที่ไม่เดี๋ยวนะเขาบอกว่ามันจะสั่งเมา
เอาเดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่นะ ต้อง
มันเป็นแก้เมาไง
มันต้อง
ชาแก้เมาเขาบอก
ใช่ใช่
ค่าขอละวะค่าไอขอไออะไรวะ
ชนแก้ว
หนึ่งจอกหนึ่งจอก
คารวะขอคารวะหนึ่งจอก
เออเอาใหม่นะเอาใหม่คัดสองคัดสองเทคสองค่าขอละวะ
คารวะคารวะ
อ๋อข้าขอคารวะท่านพี่หนึ่งจอกมันต้องเป้งด้วย
เออ
เออ
อย่าเอาไปโพสต์ลงเชียว เดี๋ยวเข้าสำนักงานไม่ได้อายลูกน้อง
คารวะคารวะ
ลิ้นคุณไปแล้วนะคุณอ่ะลิ้นคุณไปแล้วนะคุณอ่ะเพราะทางมาเส้นนี้มันไม่เหมาะสำหรับขับมือเดียวถ้าจะสนขับสนชอบขับมือเดียว
เอามีเสียงด้วยเหรอวะ